วันนี้พามาดูมาชมห่อหมากสีดาจ้า ให้หลานชายห่อหมากสีดา แม็กกระดาษ ก็ห่อถุงไว้ มัดถุงไว้ แล้วก็แม็กกระดาษตามหลัง สีดากำลังหลายพี่น้องเอ้ย มัดถุงไว้ มัดถุงไว้ แม็กตามก้นมา ฝรั่งออกเยอะ ฝรั่งกำลังเยอะ ที่ห่อฝรั่ง ห่อแล้วก็กระดาษแม็ก ที่นี่กำลังจะเริ่มห่อ ห่อไปแล้ว ดกขนาด ตุ้มห่อไปแล้ว อันนี้กำลังเริ่มห่อฝรั่งกิมจู แถวหน้าเถียงพุ้นดกขนาดพี่น้องเอ้ย พุ้น ห่อลุมเป็นพั่วเลย ซุมนี้กำลังเริ่มห่อ กำลังออกหมากใหม่ ออกดอกออกหมาก มันหมดหมากมันกำลังออกซุมนี้ หลังจากเขาเก็บหมากขายไปแล้ว เริ่มห่อใหม่จ้า กำลังเยอะเลย ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์มแชนแนล กดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า เดี๋ยวบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พามาชมสวนจ้ะ ห่อฝรั่งนำกันจ้ะ